อ่า แหมที่มาที่ไปของซีรีส์ Feel Good แบบนี้นะคะ ก็จากทีมผู้สร้างแล้วก็ผู้บริหาร ทุกท่านที่ยืนอยู่บนเวทีนี้เลยนะคะ ไมค์มาแล้วค่ะ มาเลย
อ้อยเป็นยังไง
เออ
ก่อนอื่นเลยอยากจะบอกว่าแม่อ้อยเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท STAR HUNTER ENTERTAINMENT ตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่อ้อยคือพี่
ครับโปรเจกต์นี้พี่โอ
ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันดีนะฮะที่เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับการ on air ของเฟื่องนคร City of Star The Series นะครับซึ่งเป็นการร่วมทุนและร่วมมือกันระหว่าง STAR HUNTER ENTERTAINMENT และก็ iQIYI นะครับซึ่งเราจะมีการ on air ตอนแรกกันแน่นอนนะครับในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ทางช่องวัน 31 นะครับเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีและ Unseen Uncut ที่ iQIYI เวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีบอกได้เลยว่าที่สุดกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยแล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ iQIYI และ STAR HUNTER ENTERTAINMENT ตั้งใจทำร่วมกันอย่างเต็มที่สุดกำลังครับผม
ทำไมโปรเจกต์นี้มีความน่าสนใจตรงไหนครับพี่โอถึงเลือกเรื่องนี้มาทำ
จริงๆซีรีส์เรื่องเฟื่องนครเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ได้รับการตอบรับในออนไลน์จำนวนมาก ในทั่วโลกนะครับถูกแปลไปเป็น7ภาษาและที่สำคัญก็คือถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลเป็นภาษาจีนขายเป็นเล่มๆที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในส่วนของจีนไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าทั้งหมดเลยครับแล้วก็เรื่องนี้นักเขียนก็คือรอเรือในมหาสมุทรซึ่งเป็นนักเขียนระดับรางวัลเซียไรส์ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้อยากให้ STAR HUNTER ได้นำมาทำเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ feel good แล้วบอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นพลังบวกล้วนๆใครได้ดูเรื่องนี้รับรองว่า happy และมีความสุขมากๆแน่นอนเราอยากจะส่งความสุขผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันจาก iQIYI ผ่านทางช่องวันด้วยและเราอยากจะสร้างความสุขไปทั่วโลกให้สายวายได้มีความสุขกันแบบจุใจกับเรื่องของ City of Star The Series หรือว่าเฟื่องนครครับ
เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงฮะพี่โอ
เนื้อเรื่องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงในประเทศไทยนะครับเป็นดาราตัวร้ายที่ไปมีความรู้สึกดีๆกับนักพัฒนาแอปพลิเคชันชื่อว่าเซนดายาครับซึ่งมันเป็นเรื่องราวของการพักร้อนแค่3เดือนจากนักพัฒนาที่เป็นคนไทยนะกลับบ้านที่เมืองไทยแล้วดันไปเจอกับซูเปอร์สตาร์ตัวร้ายกับเฟื่องนคร แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเกิดเป็นความรักอันน่าสนใจกับหลากหลายมิติซึ่งอยากจะให้ไปติดตามทางช่องวันและ iQIYI นะครับ
อ่ะไปได้ก็พี่iQIYI เลยครับกับโปรเจกต์นี้ครับเป็นไงมาร่วมมือได้ยังไงฮะกับทางพี่โอ
ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มากๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทางพี่โอเนี่ยเกริ่นมานานมา กว่าอยากจะทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ดีในการทั้งยกระดับ partnership พันธมิตรครั้งนี้กับ iQIYI Star Hunter เองด้วยนะครับผมแล้วก็กับตัวเรื่องกับตัวนักแสดงที่ลงตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆ iQIYI เองก็มีความภูมิใจนำเสนอครับว่าไม่ว่าจะเป็นในมิติของการลงทุนเอง หรือว่าการทำงานที่เข้มข้นและลึกมากขึ้นกับ Star Hunter เพราะฉะนั้นจริงๆเราเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องครับที่เราอยากจะให้สร้างปรากฏการณ์แล้วก็เป็นการเปิดปีมังกรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นอกจากแบบดู uncut version ได้ทาง iQIYI แล้วเนาะดูสดทางช่องวัน31ทีนี้เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้สำหรับสมาชิก VIP Premium ด้วยเช่นกัน ซึ่งต้องคอยติดตามชมตลอดทั้งปีเลยครับ
ที่พลังบวกมาให้ส่งไปหาคนดูทะลุจอแน่นอนครับผม อ่ะน้องพอสว่าไง
ก็เต็มที่ครับอยากจะส่งพลังบวกไปให้ถึงคนดูแล้ว อย่างวันนี้ trailer มาก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจแล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามตัวจริงวันที่2นะครับกุมภานะครับ ที่ช่องONE31แล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ
ครับผม
อะไรนะครับ เป็นติดหมอนเลย
ฟินแน่นอนครับ จิกหมอนไปพังไปเลยครับ
ก็รอดูเลยครับผมว่า
รอดูดีกว่า ไม่อยาก spoil เยอะนะครับ
ฟิน
เพราะว่าคือเรื่องนี้มันครบรสครับ ไม่ใช่แค่ว่าเข้าคู่กันแล้ว feel จิ้นอย่างเดียวมันจะมีเรื่องราวอื่นๆที่สอดแทรกเข้ามานะแล้วก็มีเรื่องมันครบรสจริงๆมีทั้งดราม่าก็มีนะครับ เห็นตลกตลกยิงมุกอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดที่เรา turn มันก็มีในจุดของมันครับดังนั้นฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ด้วย trailer มันเล่าได้แค่3นาทีเนาะ
ใช่
จริงๆ ข้างในอ่ะมันมีทั้งแบบความรักของพี่
มีคู่นี้ด้วยใช่
คิมกับล็อกมีทั้งแบบความสัมพันธ์ของเพื่อน ความสัมพันธ์ของพ่อแม่อีกรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ ครับผม
อ่ะนะผู้หญิงหนึ่งเดียวผู้หญิงหนึ่งเดียว
สำหรับตัวหนูนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Star Hunter นะคะ ก็รับบทเป็นน้ำส้มจริง ๆ แล้วอ่ะกับพี่คิมนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ในซีรีส์ที่เราได้เห็นกันหลาย ๆ คนก็คือในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทั่วโลกก็ตามอะทุกคนอาจจะเห็นความรักของ transgender ที่แบบไม่สมหวังบ้างที่แบบผิดหวัง แต่เรื่องเนี้ย ก็คือแบบจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะหนูไม่บอก
เอาไม่บอกไม่บอกเหรอไม่รู้ว่าจะบอกอ๋อไม่บอก
จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ผมเชื่อว่าความรักในยุคนี้มันมีความรักที่หลากหลายนะครับเราเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นความรักของ transgender ที่สื่อสารออกมาได้ feel good เพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนอมยิ้มได้แน่นอนสำหรับคู่เราอะครับ แล้วก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับ ที่พี่เฟิร์สบอกว่าคัด character ให้เหมือนตัวจริงครับ ผมไม่ใช่คนขี้เหวี่ยงแบบใน เฮียกอแน่นอนครับผม
เรื่องนี้เฟื่องนครเป็นเรื่องที่มีความตั้งใจในการรังสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ on air แล้วนะครับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้4ทุ่ม15 ทางช่องวัน และ Unseen Uncut แบบ special มาก ๆ เลยนะฮะทาง iQIYI นอกจากนั้นยังไม่พอคุณยังจะได้พบกับความพิเศษกับกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ Star Hunter จะทำร่วมกับ iQIYI ไปในต่างประเทศและในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอเชีย และก็โซนต่างประเทศใด ๆ ก็ตามนะครับ ฝากติดตามกับพลังบวกที่ดีมากๆ ที่อยากส่งต่อให้กับทุกคน สร้างความสุขให้กับทุกคนไปทั่วโลกกับ City of Star the Series และเฟื่องนครนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม